เอ้ยมึงแต่งตัวยังเออโอเคยังมึงเริ่มใหม่นี่หว่า
All right, people, let's find that vault.
That's right, you fuckers!
We're coming for you! Get up, Burke. Let's keep moving.
เว้ยมึงก็เปิดห้องกันไหมเนี่ยมึงก็เปิดอะไร
โอเคเส้นตามกูมาเส้น
Listen, all that matters is the vault. Let's find that and get the hell out of here.
โอเคตามกูมาตามกูมา
ต้นคือล้วงไล่ละ
เออเหลือ
รู้เฮงลง
ผู้หญิงไว้
เอ้ยเอ้ยผู้หญิงอยู่ไหนวะนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูได้ละกูได้ละ <laughs> เอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยมึงยิงแบบนี้ดิเอ้า โอ้ แล้วมึงไปทำอะไรนะฮะ กูบอกให้มึง
อย่างโง่
อ่ะไปไปไป
เอา แล้วมึงยิงมันทำไม
แล้วมึงเก็บมันไว้ทำไมล่ะไอ้มึงเห็นไหมเนี่ย อ่ะยิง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 มันโอเคไป
โง่เลวอะ
มึง โอ้ย กูวิ่งติดอะไรนะโอเค เอ้ยเดี๋ยวกูให้เองเดี๋ยวกูให้เอง นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวกูวางระเบิดเดี๋ยวกูวางระเบิด
เฮ้ย แฟนมันแท้แฟนมันแท้มึงเห็นไหมเนี่ย
Get the chopper and lift this baby out of here.
Hey guys, call up the helicopter. Found a way to open the vault.
เออมึงจะเล่นตัวผู้หญิงตัวผู้ชายวะมึงแต่งตัว
ตัวผู้ชาย
ฮะ ทำไมวะ
ตัวผู้ชาย ฮะ ก็กูอยากเล่นตัวผู้ชาย
เนี่ย
มึงอยากเล่นตัวผู้หญิงก็เล่นดิ อ้าวไอ้ยังไงแค่ปาก
เอ้ยมึงอย่ายิงหมดอย่ายิงหมดอย่ายิงหมดกูบอกว่าอย่ายิงหมดเนี่ยกูบอกว่าอย่ายิงหมดอ่ะบอกให้เก็บไว้เป็นตัวประกันอ่ะ
อย่าเข้าใจปะ
ไอ้เซิร์นรับเซิร์นรับเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไป ไม่ เป็นไง ไม่
มึงเคยเห็นคนบินได้ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้วไปดีแล้ว
ไม่ มึงว่าจะเป็นมวยนะฮะเป็นมวย
ไอ้โลโลโล โอ้โห
ปับ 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 ยิงโล่ให้พังเลยไม่ใช่
กูลอย กูก็บอกรู้มึงอะยกมาทั้งกองทัพฆ่าคนกลุ่มเดียวบ่ได้เนี่ยมึงเกินไปวะ กูว่าถ้ามาทั้งประเทศนี่
กูว่ารัฐบาลต้องล้มล้างแล้วแหละ
กูว่าบ่ไหวจริงวะ
กูว่าต้องล้มล้างไอ้พวกนี้แหละ
ไอ้ฮอมาฮอมายิงฮอดิ
โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคกูพกยิงอยู่กูพกยิงอยู่
แล้วมึงเล่นพกทำไม โอ
เฮ้ยมันไม่ระเบิดว่ะ
้ โหมันจะพังให้มึงหรือมึงเอาพกยิงเนี่ย
มันไม่ระเบิดว่ะ
ข้ามข้าม
ทำไมมันวนมาแต่ด้านเดิมนะพีท
ฮะ โอเคคราวนี้จะไม่ด่านเดิมแล้วอันนี้ด่านเดิมรอบสุดท้ายเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะเล่น ฮะฟังรู้เรื่องไง
ฮะ อะไรวะ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
อ๋อ อันนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย พูดอะไรมาก็ช่างแม่ง เริ่มเป็นแบบเนื้อเรื่องเลย
พีท
อะไรวะ
พีท
อะไรวะ มึงจะเข้ามาก็เข้ามา ห้องกูเปิดตลอดเว้ย ไอ้มึงได้ดู Shooter ป่ะเซน อะมึงดู Shooter เลยใช่ป่ะ พระเอกชื่ออะไรวะ อะ อะไรสแวักเกอร์สแวักเกอร์มันชื่ออะไรวะพระเอกอะ กูเห็นพระเอกมันอะเอ้า กูเห็นพระเอกมัน
เฮ้ยกูปรับเสียงเกมก่อน
เอ้า
เสียงเกมแม่ง
โอเคงั้นกูก็ปรับด้วย
เรารู้เรื่องยังไงเนี่ยมึงว้าวอย่างไงเนี่ย โอ้เปิดเลย
โอเคพอดีแล้ว
ปรับมัน โอเค
ไปรีบเร็วเร็ว
ต้องกดอะไรบอกวะ
บ๊อบลี
มันต้องกดอะไรอีกวะ
กด ESC ดิ มึงรีบกดจะอย่างงั้นอย่างงั้น มึงรู้จักบ๊อบลีสเวเกอร์ไหมเส้นอะ มึงอ่ะต้องยิงฮอมึงต้องยิงที่ใบพัดเว้ย
แฟนมันแท้
ฮอมันจะได้ตกไง
กูแฟนมันแท้พีทมึงอย่าพูดมึงมีบาเลตเด้อ
<laughs> เอ้ยมึงจำไม่ได้เหรอที่ว่ามันเอา M200 ยิงฮอยิงใบพัดอ่ะแล้วฮอระเบิดอ่ะมึงจำไม่ได้เหรอฮะ
มันใช้บาเลตพีท
มันไม่ใช่บาเลตเส้น M107 เอ้ยเอ้า มันก็อันเดียวกัน <laughs> กูบอกว่า M200
มันเป็นบาเลตพีทมันไม่ใช่ที่
มันไม่ใช่เส้นมึงกลับไปแหกตาดูเลยมึงอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ยฮอบินอ่ะมึงยิงตรงใบพัดมึงยิงตรงใบพัด
กูแฟนมันแท้กูจำได้พีท
ฮะ
อ่า กูยิงไฟพัดอะ
อ่า <laughs> ทำไมไม่ระเบิดวะ
ยังมีพังแล้วแหละพังแล้วแหละ เป็นไงล่ะ <laughs> นี่จบแล้วดินะ
แล้วเราก็โดนจับมึงดูดิมึงดู
อืม เล่นมาตั้งโดนจับแบบนี้ เล่นมาไม่แต่งวะ
โอเคเราไปแต่งตัวกันแล้วอะ